อัดเลย
ก็สวัสดีคนที่ยังดูช่อง tempela gaming กันอยู่นะฮะ วันนี้อยู่ใน map
Lucky Block
เดี๋ยว BED War Bed War Bed War
เอ้ย Roblox เอ้ย ผิด เอ้ย ถูก เอ้ย ผิด ถูก เอ้ยเอ้ยเอ้ย มั่วแล้วครับ
ข้ามครับ
น้องๆมั่วแล้วครับมั่วแล้ว
ตื้อดึด ผมปรับเป็น full screen หน่อยว่าเดี๋ยว เอาละผมปรับเป็น full screen เรียบร้อยละ และ เรา ก็
ศิษย์พี่น้อง
จะ
คนที่เจ้าดีที่สุดมีเพียง
เริ่มเกมเอาอะตก
จะสามารถรับภาระเจ้าสำนัก
เทียนมันผิดที่เทียนว้าว Lucky Block
ตก map เหล็กอยู่เนี่ยด้วยเหล็กอยู่ด้านหลังอ่ะ
ไม่เก็บตอนไหนเนี่ย อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์เจ้าเพียงเจ้าสามารถทำได้จริง
มา16ครบแล้ว16ซื้อบล็อกนี่มา2ก่อน แล้วก็ไปด้านหน้าเลยครับ มาตรงกลางเสร็จปุ๊บก็ต่อบล็อกไปต่อ อ่ะ ตกอีกแล้วเป็นแรกการตกแล้วเนี่ย
อาจารย์
ก็
ก็เราแบบนี้แล้ว สาม อาจารย์อีกว่า
โอ้ยอะไรเนี่ย
ต่อยต่อพี่หยอกแม่อาจารย์
รู้สึกเกาะ
พวกเขาว่าอย่างนี้ จี้นี้คือเปล่า จี้ยังกระเป๋าท่านแล้ว
ใช่ผมเลยจะบอกทุกคนผมลืมอะไร
จืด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 
ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะทุกคน ไปกดติดตามช่องหนึ่งด้วย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ
นี่คือยาถอนพิษสิ่ง รีบกิน เดี๋ยวข้าจะกลับมาหาพวกท่าน ฝาวงล้อมออกจากพักก่อน
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่แล้ว
กดติดตามให้ถึง10 ซับเลย ต้องปั๊ม
ใช
เจ้า
่
มีความหวังดีแบบนี้ได้ยังไง
ATNT อ่ะ
ข้าเข้าใจผิดนะนี่คือยาถอนพิษจริงๆหวังถึงว่าสี่สำนักใหญ่ได้รับผล
เจียนเองระวัง
ก็ยังดีอยู่
แต่กินเถอะ
ไปเก็บแล้วเอ้ยจะไปเก็บเพชรก่อน
อาจารย์
เขาไม่สนใจอย่างอื่นแล้วนอกจากสายบู
เจ้าลืมคำพูดอาจารย์แล้วเหรอ
Lucky Block
จริงก็เถอะ
ไม่สนใจอย่างอื่นนกเว้น
ข้าเคยรับไมตรีจากพวกพรรคมาร
Lucky Block
นี่เจ้า
แอะ ตก
บล็อกหมดอ่ะ
แต่ค่าถึงคิวอย่างดี
บล็อกเขาหมดอ่ะเทียน
จิ้งจอกเท่า
โอ้ขุดตรงนี้ดีกว่า
ลัคกี้บล็อกอยู่ไหนกันผมไม่หาไม่เจอเลยแต่ละอัน
ไปก็เป็นการเอา ที่จะใส่เจ้าตั้งแต่แรกนะ
ตื้อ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  บล็อก
เจ้าสึกให้ไม่ใช่สิ่งที่ใหญ่
จุ๊บจุ๊บ
เป็นพวกพลันตกแล้วตาย เจ้าคิดว่า มีชีวิต
ไม่ผมร่วง
นี่จะกลายเป็นชีวิตสำนักของเจ้า
โอ้โหเลย ใครสั่งใครโอ้โหคลิปก่อนก็หลายครั้งแล้วนะ เพลงนั้นอ่ะ
ใช่
เขากดคลิกซ้ายไม่
ลุงบ่อยมาก
ค่อยได้ผลแล้วตอนนี้
คิดว่าตอนสอนง่ายกว่านี้อาจารย์เจ้าจะเดินทางไปคนละโลก เจ้ารักอาจารย์เจ้ามากอย่างนี้ จะร่วมทางไปกับท่าน
ตายสมน้ำหน้า
เข้า
เจ้าอยาก
มาดู
โลละโลละ
ทางกันไป
ฉันต่อสู้เอานายเลยนะลัคกี้บ็อก
ว้าว
อู้โล่ แต่เรามีโล่แล้วนี่หว่า
เกิดอะไรขึ้น
ไดมอนด์
ที่เยี่ยมไปหาอาจารย์ที่ห้องนานทำไมยังไม่กลับมาอีก เป็นเพราะอาจารย์สำคัญที่จะคุยกับแม่
โอ้
ตามลำดับอาวุโส ศิษย์พี่เต็งอาวุโสสูงสุด ถ้าอาจารย์จะถ่ายทอดคำพูดก็ต้องเรียกศิษย์พี่เต็ง คาดว่า
สีเขียวไม่เหลือเตียง ไว้ให้เจ้าแล้ว ดังนั้นลาก่อยนะเตียง
เก็บเหล็กก็ได้เยอะๆก่อนแล้วก็ไปซื้อไอ้ที่ตัดขนแกะ แล้วก็ซื้อ
เจ้าจะทำอะไร
ขวาน
อาจารย์พวกเจ้ามีเจ้า
โนโนโน โอ้สีเขียวลุมอ่ะแต่มันไม่มีเกาะเตียงมันจะแตกแล้ว
20เขาแยกไม่ออกเลย ว่าใครคือใครอ่ะแต่นะ
ว้าว เขียนเดี๋ยวเขามา
เอาละครบ ผมขอจัด character ก่อนนิดนึงฮะ ชื่อ อันนี้มาใส่ อันนี้ออกมาเคโอเค ต้องเล็งเป้าสักคนก่อนนะฮะเอาตรงสีแดงก่อนแล้วกัน ขอสีแดงก่อนละกันนะ เอาแล้วฝั่งนู้นเห็น เอาแล้ววิญญาณวิญญาณวิญญาณอ่ะ ผมตาย ผมตายครับใช่ I'm dead โหไม่มุมอะไรตรงนี้เนี่ย อะไรล่ะเนี่ยยังเพื่อนไม่ได้ เอ๊ะ โอ้โอใช้เปลืองแน่เลยตะกี้ ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ อ่ะ ผมกด A อ่ะผมกด D อีกแล้ว ผมตึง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  โอ้ลัคกี้บ็อกของดี บอลลูน ผมต้องจักใหม่ก่อน เอานี้ออกแล้วเอานี้เอามาโอเคบอลลูนจะได้ใช้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็ไปกันต่อ เอาแล้วสีแดง เราคุณช่วยเพื่อนดีไหม ล่าล่าล่า อะไรนะก้อนดำๆเลยนะทุกคน มันคือก้อนอะไรโอ้ก้อนโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ขนาดตัวเองยังโดนเลย ผมไม่ใช้บล็อกแล้ว เอ้า what โดน teleport what อะไรล่ะเนี่ย อู้ได้สาวนั่นมันนี่ <laughs> ยังของเพื่อนได้ ชุบ ซื้อลูกโป่งสักอัน ลูกโป่งไม่ต้องแล้ว ซื้ออะไรดี ทุกคนเหมือนซื้อเทเลเพล
มาแล้วจ้า โอ้โห AFK แป๊บเดียวเหล็กเป็น500นานี้
กว่าจะได้ ขอ180ดีขอ 180
อย่าผลักอย่าผลักอย่าผลัก ผลักเราอย่าผลักเราอย่าผลักเรา No way.
เอว อู้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วทุกคน เลยไปนะอุ้ย เออเยี่ยมเยี่ยมทุกคนผมขุดได้แล้วผมขุดได้แล้วเตียงหนึ่ง เอ้า ตกเองทั้งนั้น มีอะไรอยู่
ตกเองซะงั้น
ก็ลืมไปมีลูกโป่งลืมใช้เออ
บ้าน โอ้ เฮ้ยลืมซื้อธนูได้ไง
ฉันไม่รู้
เขาลืมซื้อธนู
เขาไม่ได้ซื้อเกาะอะไรเลยเนี่ย
ไม่ก็ มีสายบัวเทียน
ฮะ
เองโจ๊ะเตียงอ่ะนั้น
ใช่
สือชั่วอย่าออกมานะข้าจะส่งตายกับเจ้า
เอ็งมามีคนมา
ใคร
นอนหลับสบายดีไหมตาเฒ่า
อู้ระเบิด
เอาทีมมานั่นน่ะ
ศิษย์น้องของเจ้ามาหาเจ้า
อย่าคิดว่าตีไม่ได้อย่าคิดว่าตีไม่ได้คิดใหม่นะพี่เอาเร็ว
เหลือทางออก
เอา
เหลือตา
ล่วงมันล่วงแล้วมันล่วงแล้ว
เร็ว
ดีกว่า
เทียนสวยเทียน
ไม่มีคนร่วงด้วยคนหนึ่งเพื่อนเราร่วง
ทั้งก้าวของมันไม่แต่ก้าวเดียว
เทียนยังอยู่เลย
ข้าเป็นอะไรแม้แต่นิดเดียว
คนอยู่แต่ในฐานแล้วตอนนี้
เจ้าเป็นมือ เอาไปก่อน
ใช่เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองกับบ้าน
กดซื้อผิดนี่เป็นเรื่องนะครับ
เมื่อกี้ เมื่อกี้มันอันนั้นเมื่อกี้มันไม่ได้ตีพวกเราเพราะอะไรนะไม่เทียนมันเหยียบกับดักหมีเว้ย
เออใช่ มันก็เด้งตกลงไปอ้า เอ้ย
เจ็ด
วันนี้ต้องแบบขอบล็อกหน่อยละกัน
สีเขียวตายหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้สีอะไรมาตีเตียงแดงเหรอ
ใช่แดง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 ไม่ตกอ๋อแดงไม่แตก
เจ็บฉันแน่แกน่ะ
แดงอ่ะโคตรโหดก็ไปไฟมาแล้ว
เขาเป็นพวกเดียวกัน จะพวกเขา
รับครับ
มาส่งของลงโทษกันเจ้าคุณเหลวไหล นะจะไป
ได้สูตรมาใน TikTok หนึ่งสองสาม
อะไรอะสูตรอะไร
มาดิมาดิจ้ะแล้วมันมีปืนนี้นี่หว่า ไปไหนไปไหนไปไหน วิ่งดิเลยอะ
มีโล
เขาต่างหากที่พวกเราต้อง
มันไม่แจก farmer ฟรีอ่ะน่าเสียดายเขาอยากได้
ไม่ให้มันมาไง สูตร TikTok เว้ยเนี่ย ไปเห็นมา
อะไรอะ
ไปเห็นมันสูตรใน TikTok เขาแบบ
ทำไม
เออ ขุดไหม ขุดไหมให้แบบมัน
อ๋
เลือดมันเหลือเลือดไหมเหลือครึ่งนึงงั้นแล้วเวลามีคนเดินมาก็ขุดอีกทีนึงแล้วไหมมันจะขาดเว้ยมันก็จะร่วงแบบเจ็ด
อนั่น ไม่เขาทำแบบนี้เว้ย
เอ้าเตียงเองเตียงเราแตกแล้วเหรอ
เพิ่งรู้อ่ะ
ใช่เพิ่งรู้
มันระเบิดต่อหน้าเราเลยอ่ะ
เขาเป็นคนดี ที่จริงครับเขาเป็นมาตรฐานหมายปองและชายาครับ
เอ้าสีแดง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 
เมื่อเรื่องเป็นเช่นนี้ขอไต้ซือท่านลงมาก่อนเถอะ
เฮ้ยอะไรฟ้าๆไม่รู้อะ
ให้ข้าพวกเขาก่อนค่อยว่ากัน
อ๋อ
น้อย เราข้าไป
ตัดการเชื่อมต่อ
จากโอ้เหลวไหลเข้านำ
ว้าว
ที่ทำ
เซอร์ เฮ้ย
ให้ข้าให้คุณธรรม
No way no way no way dude
ท่าน
โอ้ยโอ้ย
ลงมาก่อนเถอะ ข้ารับรองจะคุ้มครองท่านด้วยความที่เป็นกระจ่าง
โอ้ยโอ้ยมีคนยิงมีคนยิง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ลำเอียงเข้าข้างใคร ข้าขอรับรองกับท่าน
ทำไมมีแต่
ทำไมไม่โดนเลยถ้าทำไมมีคนมาลุมแต่พวกเรา ไม่ดีเลย
รู้ว่าท่านรักษาคำพูด
พี่ระวังพี่
ฉันไม่โดโด
ก็นี่ไงล่อให้มันแบบ
ผมต้องเป็นคนนี้ชวน
ใครขี่โดโร่จ้าใครขี่โดโร่จ๋า
ไม่รู้ว่าคนนั้นอ่ะ
ให้ยิ่งท่านอย่าปล่อยให้
ข้าเดชเขาตายโทษทีเพื่อน
ไม่
เขาโง่อีกแล้วกระโดดทำไมล่ะนี่ มีนูบ
เขายังดับไม้อุ้ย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 เว้ยเว้ย
เทียนซื้อดาบเหล็กเชื่อเขา
อ้า
เทียน ยังจะตายเทียน
ใครมันยิงอะไรมาวะ
เอาน้อย
เก็บเขา70 70 70ตึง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 
ไปไปทั้งนั้น ข้าขอความวุ่นวาย
จะมาปะน่ะ เห็นชื่อข้างๆสีเหลืองกับสีแดงกำลังสู้กันอยู่
จริงด้วย
70แล้ว
ดาบเพชรนั่นน่ะเกาะเหล็กดาบเพชรนั่นน่ะ
เอาแล้วไงเอาเขาดาบเหล็กเกาะเหล็ก
อย่าลืมไปกดติดตามช่องกันด้วยนะครับคนดู
เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องไว้ด้านล่างนะครับเฮ้ย ใครมันตี
เด็ด
ไม่นะ จึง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  เอ้ยตกไป เสร็จแล้วมา
ไม่มีแล้ว
หนูเรียนเดี๋ยว4 โมง
เบล
หนูเรียนอีก4 โมง
ดีซีคอม เดี๋ยวผมว่าไปเรียนละ
เชื่อ จะไปเรียนอะไรเองอีกตั้งชั่วโมงหนึ่งน่ะ
คู่
เองเทียนไปช่วยพี่เขา ดูดแมน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ตรงนั้นอยู่ที่ฐานนี่ไงเห็นไหมอยู่ข้างบนฟ้ากำลังเล่นลูกโป่งอยู่
โอ้ย
ลัคกี้บ็อกเฮ้ยอันนี้ดีเองเอาไว้สลับที่กับศัตรูสมมติใครยืนนิ่งๆเองปาใส่มันเลยเองก็จะสลับที่กับมันใช่ ของโคตรดีใครเห็นไอ้ตรงนั้นไหม ตรงไปตรงไปตรงไป
ปลายังไงอะ
ปลาใส่มันนะปลาเหมือนยิงธนูอ่ะอ้าวไม่ต้องปลาละ ถ้าเองปลาตอนมันตกเองจะตายแทนมัน <laughs> เขาแนะนำว่าอย่าปลาตอนมันตกเองเดินไปแล้วมีนักกีบอยู่ที่บ้านอ่ะ
เขาต้องไปสีแดงอะเอาไงดี
พี่เขาเก็บแล้วพี่เขาเก็บแล้ว โอ้ยเทียน
เอาแล้วไงเอาแล้วไงมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วเว้ยมันเห็นแล้วเว้ยมันเห็นแล้วเว้ยอะ
เทียน เทียนเทียน เจ็ด แบ็คทูล็อบบี้เปล่า
อย่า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 
โอเคโอเคเฮ้ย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  อุ้ยเกือบตก ไม่โดน
จึ๊บ
เฮ้ยโดนโดนโดน เอาเอาเอา
ตกเองอะไม่รู้แล้วตกเอง
มันตายไหมว่ามันไม่ตายมันมีลูกโป่งมันกำลังจะอ้อมมาที่ด้านหลัง
ตายมันคือสีเหลืองไงนั่นน่ะ
มามันคือสีแดง
เหรอ
อ้าวอ้าวมันคือสีเหลืองเหรอ
ใช่
อ้าว ตายแล้ว
เหลือแค่สีแดงที่มีสีอ๋อสีแดงมี3คน
มันตาย
แดง3คน
3 รุม 1แถมกรอบเพชร
กรอบเพชรดาบเพชร พี่ยังเก็บซื้อนั่นน่ะดาบเอเมอรัลเลยอ่ะ
เอาจริงดิ tier ลอง tier 1อยู่นะ แถมพวกนู้นมันมีโล่มหันตภัยเอ้า อยู่ๆเล่นๆแล้วก็ร่วงไปด้านล่าง
ใจ
ก็มันเล่นแล้วมันก็ร่วงลงไปด้านล่าง <laughs> ยืด
เขาว่าต้องรอจังหวะเตียงแบบ จังหวะเหลือ60 วิเตียงมันแตกอ่ะ
ใช่เราเตียงแตกแล้วถ้าพวกมันยังเล่นกันอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวร่วงก็โคตรดี
หรือถ้ามีอีกแผนหนึ่งถ้ามันมา พี่ต้องขุดให้หมดเลยแต่ถ้ามันเล่นที่สูงอ่ะคือพี่ต้องยิงธนูเลย เอางี้เลยว่ะ
อืม
เอาแล้วเอาแล้ว
วิ่งวิ่งมาพี่จูนมันกำลังจะมาด้านหลังนะ
เดี๋ยวเข้ามานะเดี๋ยวเข้ามา
ได้เลยเพื่อน
จบคลิปเลยไหมหรืออะไรดี หรือยัง
ยัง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 
โอ้โหโคตรชอบเลยแฟน
ได้ ข้ารักษาเจ้า กินข้ากับพวกบุญธรรมเลยเป็นเวลาหลายปี
เดี๋ยวเข้ามานะเดี๋ยวเข้ามา
เจ้าหัก
คุณเล็ก
Yes sir เตียงมันแตกแล้ว yes sir ให้หนีรีบรีบหนีเดี๋ยวมันจะมาอีกทีหนึ่ง ยิงมาจากไหนวะอ๋อตรงโน้นตรงที่เก็บ emerald ไม่ตรงที่เก็บ emerald ข้างล่างก็มีเหมือนกัน เฮ้ยหนีหนีหนี หนีกูจุ๊บ ดับ ยิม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  ลุกหลบแบบไทยๆชิว
สังคมที่นี้ ต้องได้เอาไว้
อุ้ย Emerald มันอยู่ด้านล่าง bro ใช่ ขุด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  ขุด พิซซ่า แอปเปิล นั่นน่ะจิ๋ว วิ่งเลย เฮ้ยกล้องมันจะปาอะไรมาใส่ เอ้า
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ล่วงเอ้า
อ้าว
เองสีแดงโดนพี่เขายิงธนูแล้วมันก็เดินถอยหลัง แล้วก็ล่วงลงไปแล้วก็เจ็ด
ตายแบบไม่รู้จะตาย
ตายตาย
โอ้โหแล้วทำไมพี่เอง
เอ้ยไม่ตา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 ย
กลายเป็นตัวอะไรแบบนั้นอ่ะ
ก็กินนั่นไงตัวจิ๋วเข้าไป
ผมไม่ได้ดูนะผมไปห้องน้ำมา
ไม่รู้ดิ เกือบตาย
อย่าลืมกดไลค์เพื่อกำลังใจพวกเราแบบชนะใช่ไหมเราต้องชนะ
ทัน yeah
I am TD
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย
แล้วก็ผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะ เป็นลิงก์ของช่องเพื่อนผมนะฮะ เดี๋ยวใครอยากจะดูตอนนี้ด้วยก็ได้นะ
เพิ่งทำแค่คลิปเดียวเอง จะทำคลิปทุกคืน Yeah bro
ขอไปทุกคน ของท่านบนยอดเจดีย์
ลัคกี้บ็อก โอ้โห พี่ชายแรกย่าง
จ้า โอ้เปิดวัด
mini <laughs> diamond โคตร OP ดูตรงนั้น
<laughs> เขาว่าสีแดงมีงง มีติงอ่ะ
คงด่าว่า เอ้ยอะไรเนี่ยเด็กมาสู้เหรอ
<laughs>
น่าจะได้มันดูฝั่งหนึ่งไม่ได้ฝั่งหนึ่ง ถ้าดูได้จะบอกตำแหน่งเลย
แนะนำให้รีบบวกเขาแนะนำให้รีบบวกถ้าไม่งั้นมันจะเกาะเอ็มซะก่อน จะไม่ดีต่อเรา
ใช่ โอ้เลือดจะตกแล้วตะกี้
<laughs> เฮ้ยไอ้มันยิงมันยิง วิ่งวิ่งวิ่ง
ยิงมินิไม่โดนหรอก
เฮ้ย จุกหลบแบบไทยๆ
ไปให้รอด
เกือบ
โอ้โล่งใจไป เกือบเดินตกไปแล้วไม่ได้
เกือบเกือบ
โอ้โหถ้าเขาเห็น lucky block เขาหยุดเลยนะ
โอ้ยชิบหาย
เคี้ยวหมากฝรั่งไปทีนึง <laughs> ได้ด้วย เฮ้ย
ถุยหมากฝรั่ง
มันบอลลูนมีบอลลูนมันบอลลูน
มีท่าเดินด้วย
แต่ว่าทางยืนหมากฝรั่งอยู่
<laughs> คนมาไหมเหรอ
สักอู้เกือบ
นบ กินเลย จะได้ยิงไม่โดน มันมา มันมา มันมีท่าด้วย มันมาแล้วควรทำเออ เฮ้ย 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 เฮ้ย
อะไรเนี่ย อะไรล่ะเนี่ย
จะตายไหมเนี่ย
ตาไม่
มันบ้าอ่ะเอ้ย no way back to lobby
โอ้ ผมขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กำลังใจนะเดี๋ยวต่อนะครับ เดี๋ยวต่อ เอาละครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ